เออ
อันนี้มีผ้าบ้างน้ำมีผ้าข้างในไหม
เอากี่ตัวคะ เอากี่ตัว
เอาสองตัวดีกว่า เคยมาบ่อยไหม
ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยได้มา
ไม่ค่อยได้มาใช่ไหมครับ
แล้วแกจะเอาไอติมโชว์เพื่อ
<laughs> ตัวไหนจ๊ะ
เก้าเจ็ด
อันนี้ก็ได้
หก
หกหรือเก้าก็ไม่รู้
หกเจ็ด อืม
สวยมากค่ะหนึ่งหนึ่ง
นี่นะเขาจับเขาจับได้ ฮะ
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งออกไปแล้วเมื่อวาน
เอาไปแล้วเมื่อวาน
<laughs> อันนี้เก้าเจ็ด
เดี๋ยวว่าหนูก็ถูกสิ
อืม
อีทีมึงไปเอาน้ำใครมากินอ่ะ
น้ำมัน
เอาเก้าเจ็ดนะครับ ใครอยากได้นะครับ กับ น้องเขาจับให้นะครับ เก้าเจ็ด โอ้ เลขสวยนะครับเก้าเจ็ดเนี่ย อยู่ที่นี่ไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวลุงไปซื้อถูกรางวัลที่หนึ่งลุงจะมาตามหา
อยู่กมสอง
กมสองใช่ไหมอ่ะ
ถูกต้องซื้อไอโฟนให้พวกหนูห้าเครื่องค่ะ
ห้าเครื่องไงเออว่าเอาไอโฟนห้าเครื่องรางวัลที่หนึ่งจะพอไหมเนี่ย <laughs> อ่านะครับ
กินทุกอย่าง
เจ้าแม่ตะเคียน เก้าเจ็ดนะครับเก้าเจ็ดใครชอบเลขนะครับอ่ะใครชอบเลขกับน้องเขานะครับ
ไปไปกัน
เก้าเจ็ด สาธุเก้าเจ็ด
ไม่เขย่าฮะ